ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวชวนชมนะครับ สำหรับคนที่อยากจะนำไปปลูกนะครับอยากจะนำไปเลี้ยงนะครับลองหัดเลี้ยงหัดปลูกดูนะครับ ก็หลังจากเลือกตั้งกันไปผ่านไปสองวันเนาะนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับหลายวันแล้วนะครับมาวันนี้ก็จะมาลงคลิปในจัดชุดนะครับในชุดราคา สี่ร้อยสามสิบ กับ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยมันจะมี อะไรนะ เอ่อสิบต้นนะครับสิบต้นห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับก็จะมีอยู่สามถาดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับส่วนชวนชมในราคา สี่ร้อยสามสิบ นะครับก็จะมีอยู่สามถาดนะครับ ถาดละห้าต้นนะครับผมเนาะ ไปดูกันนะครับ วันนี้ถ่าย จากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับจะสั่นๆหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ผมต้องค่อยๆอย่างนี้นะครับของผม memory เต็มนะครับอู้ไม่รู้เป็นอะไร ตอนนี้นะครับสีแดงนะครับ สีแดงนะครับสีแดงนี่ได้หลายยอดแล้วนะนะครับนี่ นะครับสีแดงหลายยอดเลยนะครับตัวนี้นะครับท่านจะบอกว่าเอ๊ะบางบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมใบมันไม่มีนะครับใบมันร่วงนะครับใบมันร่วงนะครับ ถ้าท่านได้ไปผมก็แนะนำให้ตัดแล้วครับตัดเสร็จปั๊บนะครับเดี๋ยวดอกออกนะครับแต่หรือว่าบางคนอยากจะไว้ดูดอกก่อนก็ได้นะครับนะเอาไว้ดูดอกให้ดอกมันออกก่อนนะครับนี่นะครับดอกตูมเนี่ย มันออกขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ ผมการันตีได้ว่าถ้าท่านลงปลูกปั๊บเนี่ย ดอกบานได้เห็นดอกบานแน่ๆนะครับเนาะเพราะมันกำลังตุมๆกำลังจ่อดอกอยู่นะครับนี่เห็นไหม นะครับ โอเคครับผมต้นที่หนึ่งผ่านไปต้นที่สองนะครับแดงนะครับ เป็นแดงเลือดนกนะครับแดงออกขาวๆนะมีแดงแถบขาวนะครับไม่ใช่แดงล้วนนะครับแดงเลือดนกนะครับผมกิ่งก้านสาขาใหญ่เป็นพุ่มนะครับต้นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เป็นชุดเนาะ อ่าสี่ร้อยสามสิบนะครับต้นที่สองผ่านไปต้นที่สามนะครับก็คือระฆังทองนะครับก็ไม่มีใบอีกแล้วนะครับไม่มีใบอีกแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับอ่าได้ไปก็แนะนำให้ตัดแล้วครับแต่ถ้าลงปลูกก็ได้เห็นดอกแล้วครับถึงไม่ตัดก็ได้เห็นดอกเอาไว้ดอกหมดแล้วค่อยตัดก็ได้นะครับต้นที่สามนะครับต้นที่สามเหลืองเหลืองอมส้มนะครับต้นนี้นะครับนี่ นะครับ ต้นนี้นะครับเหลืองอมส้มนะครับต้นนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ เนี่ย <laughs> ก็ขายเป็นชุดเนาะต้นที่ห้านะครับต้นที่ห้านี่ด่างครับด่างดอกแดงนะครับผม ด่างนี้มันมีทั้งดอกแดงมีทั้งดอก สีบานเย็นมีทั้งดอก สีอะไรบ้างอ่ะ สีชมพูก็มีนะครับเนาะทั้งหมดห้าต้นนะครับสี่ร้อยสามสิบรวมส่งนะครับในชุดที่หนึ่งนะครับ อ่า มาชุดที่สองนะครับชุดที่สองนะครับนี่ชุดที่สอง นี่นะครับ ชุดที่สองนี่นะครับมีระฆังทองนะครับระฆังทองนี่ ชุดที่สองนี่มีระฆังทองนะครับแล้วก็มีชมพูทรัพย์เจริญนะครับตัวนี้นะครับชมพูทรัพย์เจริญนะครับ แล้วก็จะมีนะครับคาราเมลนะครับคาราเมลนะครับนี่ ดอกนี้นะครับนี่ ดอกนี้เลยนะครับคาราเมลนะครับ แล้วก็จะมีแดงนะครับแดงตัวนี้นะครับแดงคล้ายๆกับแดงกำมะหยี่แดงอะไรเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นะครับแล้วก็จะมีชมพูตัวนี้นะครับนี่ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ อ่าสี่ร้อยสามสิบรวมส่งนะครับ มาชุดที่สามนะครับชุดที่สาม มีบัว อ่าอะไรเนี่ยมีดอกสีชมพูเนี่ย บัวสวรรค์มั้งนะครับแล้วก็จะมี ต้นนี้น่าจะมีแฟนซีด้วยนะนะครับนี่ดอกดอกสีอะไรไม่รู้นะครับนี่ใบเนี้ยนะครับ นะตัวอื่นจะเป็นสีชมพูสีชมพูแต่ตัวเนี้ยไม่รู้สีอะไรนะครับอ่ะมีสองง่ามอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่สองนี่แฟนซีแน่นอนนะครับมีสีระฆังทองกับสีชมพูนะครับอ่าต้นที่สามนี่ก็สีเหลืองนะครับเหลืองทรัพย์เจริญนะครับนี่ อย่างนี้ต้นที่สี่ก็แดงนะครับ อันนี้เหลืองทรัพย์เจริญนะนะครับอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ต้นที่สี่ก็แดงนะครับแดงอย่างนี้นะครับอันนี้แดงคล้ายๆแดงแบ็คลิสนะครับนี่ ออกลายลายผีเสื้อนะครับดอกใหญ่มากนะครับ ต้นที่ห้าก็ชมพูนะครับบัวชมพูนะครับในราคาสี่ร้อยสามสิบรวมส่งนะครับคราวนี้เป็นไม้คละสีคละไซส์นะครับ สิบต้นนะครับห้าร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับสิบต้นห้าร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับมาดูคร่าวๆก่อนนะครับ มาดูโขดนะครับแต่มันผมบอกว่าให้ลุ้นเอานะครับดอกอะนะครับนี่ใบด่างนะครับนี่ด่างนะครับ นี่ อันนี้โขดนะครับ นะ ลุ้นดอกเอานะครับผม นะ เอา ผมคิดว่าไม่ได้อัดวิดีโอนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับหยุดไปสักพักหนึ่งนะครับพอดีกำลังดูเอาตัวนี้นะครับ อ ทองเหลืองๆส้มๆนะครับเนี่ยตัวนี้นะนี่แบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็สีม่วงนะครับนี่เห็นไหม นะครับนี่ นะครับต้นนี้ก็ชมพูนะครับ เห็นไหมนะครับต้นนี้ก็แดงเลือดนกนี่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ตัวนี้มันออกขาวขาวมากกว่านะครับ อ่ายังยังไม่แดง แดงบางครั้งมันก็อยู่ที่ต้นตอเดนระฆังทองนะครับต้นนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับอ่ะสิบต้นนะครับนี่อันนี้ก็คือสีม่วงนะครับสีม่วงหรืออะไรนี่ หรือแดงนะครับมันมีแดงไม่มีแดงใบหอกอะม่วง เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็สี เหลืองๆนะครับนี่นะครับ สิบต้นนะครับห้าร้อยแปดสิบรวมส่งอันนี้ก็คาร์เนชั่นหรือเปล่านะครับไม่คาร์เนชั่นก็ซับเศรษฐีนะครับใบหยิกๆอย่างนี้นะครับ นะครับนี่ก็ สีชมพูนะครับเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสิบต้นสี่ร้อยเอ้ยห้าร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับค่าสีค่าไซส์ด้วยนะครับ มาดูถาดที่สองนะครับถาดที่สองก็ประมาณนี้ครับนี่แดงนะครับนี่ เห็นไหมผมถอนแล้วนะครับ อันนี้ก็โขด ลีลานะครับนี่ ถอนแล้วนะครับ อันนี้ด่างนะครับ อันนี้แดง นะครับ เอออันนี้เหลืองนะครับ เหลืองอันนี้อะไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้จำไม่ได้ครับรุ่นดอกเอานะครับใบสวยงามมากนะครับเงาวับเลย นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นระฆังทองนะครับ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นม่วงนะครับใบห่อนะครับ สีม่วงนี้จะใบห่อนะครับ อันนี้จะ เป็นสีเหลืองนะครับเหลือง เหลืองนะครับนี่ นะครับอันนี้จะเป็น โอ้ตัวนี้ลุ้นดอกเอานะครับน่าจะเป็นแดงนะครับแดงแดงนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะต้องลุ้นดอก อันนี้ใบหยิกนะครับใบหยิกตระกูลใบหยิกดอกสวยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น แดงนะครับ อ่า นี่นะครับสิบต้นนะครับผมห้าร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับผม อันนี้ ถาดที่สามถาดสุดท้ายนะครับผม อ่าอันนี้ อันนี้ลุ้นดอกเอาเดอร์นะครับนี่นะครับต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะครับใบหยิกนะครับเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะครับใบนะครับ อันนี้สีขาวนะครับผมนี่ อันนี้สีอันนี้ต้นตอนะครับต้นตอใครอยากได้อ่ายักษ์ญี่ปุ่นนะครับต้นตอนี่นี่ต้นนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาไปทำต่อยอดได้นี่ชมพูทรัพย์เจริญนะครับชมพูทรัพย์เจริญ ระฆังทองนะครับระฆังทองนะครับ เอออันนี้อะไรเนาะอันนี้แดงแดงหรือม่วงนะครับม่วงม่วงแล้ว ม่วงม่วง <laughs> นะครับอันนี้ก็ม่วงนะครับม่วงกับแดงนี่มันแยกแยกกันยากนะครับเพราะว่ามันมีแดงอีกตัวต้นหนึ่งใบห่อนะครับ อันนี้เหลืองนะครับเหลือง นี่เหลืองนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ผมต้องลุ้นดอกเอานะครับนี่ตัวนี้ นี่ โอเคครับผมทั้งหมดสิบต้นเนาะสิบต้นก็มีสามถาดนะครับ ห้าร้อยแปดสิบส่งฟรีนะครับ ราคารวมส่งแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็อาจจะสั่นๆบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็ โทรศัพท์ผม memory เต็มนะครับเดี๋ยวผมต้องไปหากล้องมาถ่ายแล้วมั้ง นะครับเนาะ โอเคครับผมจากช่อง Bakhthong channel นะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับก็จะมี บางคนนะครับถามว่า มีปลายทางไหมไม่มีนะครับมีแต่โอนนะครับผมเนาะ ไม่เป็นไรหรอกครับผม บางคนอ่ะไม่เชื่อนะครับ <laughs> ไม่เชื่อว่าผมจะส่งจริงไม่จริงนะครับก็ต้องให้ท่านไปเช็คเครดิตดูก่อนนะครับเช็คดูก่อนว่าผมส่งจริงไหมนะครับแต่บางครั้งนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับบางคนก็อาจจะล่าช้านะครับมาได้รับของช้านะครับแต่บางคนส่วนมากเลยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้รับเร็วแน่นอนนะครับส่วนมากนะครับได้รับเร็วแน่นอนนะครับมีมีมีบางคนนะครับที่เขาอยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับอยู่ต่างอ่าอยู่ สาขาไกลนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วแต่จังหวัดนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับเนาะ แต่มีไม่มากนะครับ แต่ส่วนมากก็ประมาณสามวันนะครับ เต็มที่นะสามวัน นะครับอ่าอย่างอ่าอย่างบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยพื้นที่ห่างไกลอยู่อยู่เกาะอยู่อะไรเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่สี่วันนะครับสี่วันเนาะสี่วันบางคนห้าวันก็มีนะครับ ผมต้องถ้าท่านนะครับไม่ได้รับสินค้านะครับ ภายในสามวันนะครับ ให้ให้โทรหาผมนะครับ หรือไลน์มาถามผมก็ได้นะครับ ผมจะได้ติดตามสินค้าให้นะครับ จะได้รู้ว่าสินค้ามันถึงไหนแล้วนะครับเนาะ อ่านะครับอย่านิ่งเฉยนะครับสามวันนะครับอ่าไลน์มาถามผมได้นะครับ ผมจะได้ส่ง อ่า อะไรรายละเอียดไปถามเขาให้นะครับ ว่ามันถึงไหนแล้วนะครับเราติดตามสินค้าให้ท่านนะครับ ถ้าเน่านะครับเน่าเปิดกล่องออกมาเนี่ยโคนเน่าอะไรเนี่ยเราก็มีรับประกันให้นะครับ นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับช่องทางนี้นะครับท่านสามารถทักไลน์ได้นะครับ คลิปวันนี้นะครับผมจะส่งไปอยู่ที่ไทม์ไลน์กับ Facebook นะครับเนาะ Facebook ก็คือทองชวนชมนะครับท่านสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับทาง Facebook นะครับ อ่าไลน์ก็คือทองนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับท่านสามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยขอบคุณครับ